สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะผมอยู่ผมครับ GuyPlaza อยู่ในคลิปที่มีชื่อว่า ตั้งค่ายังไงให้โกงนะผมหรือว่าได้เปรียบนั่นเองนะครับผม ก็การที่ผมตั้งค่าเนี่ย เป็นการตั้งค่าในคอมนะผม ก็เดี๋ยวเชิญมารับชมกันเลยนะผม ก็โปรแกรมนี้คือโปรแกรมที่ผมได้บอกไปแล้วเนาะ ในคลิปที่แล้วถ้าเกิดใครดูก็อาจจะก็คือจะรู้เลยนะผมไม่ใช่อาจจะรู้หรอกรู้เลยครับผม เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเบาเสียงหน่อยนะผมเนื่องจากเสียงดังไปเนาะอันนี้ได้ยินเสียงผมชัดแล้วเนาะ โอเค การตั้งค่าเราก็กดไปที่ตรงนี้นะครับผม แต่ว่าการตั้งค่าภายในเกมเนี่ยผมจะไม่บอกนะ เพราะว่าอย่างไง การตั้งค่าแบบว่าประมาณนี้นะ คือเราไม่ต้องปรับอะไรแล้วนะ ถ้าเกิดคุณอยากปรับหน้าจอคุณก็ อ่านดูดูนะครับผมเปลี่ยนให้เป็นภาษาไทยแล้วก็อ่านดูเอานะผม ก็ผมไม่ได้ตั้งค่าตรงส่วนนี้นะผมในการตั้งค่าโปรแกรม แต่ผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่าปุ่ม คือการเล่นในคอมใช่ไหม มันช่วงแรกๆผมไม่ค่อยชินนะ ผมรู้สึกว่า ROV เล่นในคอมสำหรับผม มันไม่ใช่ทางเลยผม คือผมก็รู้สึกเครียดมากในตอนนั้นเนาะ มันก็ไม่มีเกมที่จะเล่นนะผมก็เล่น ROV เนี่ยแต่ว่าเราอยากเล่นยาวๆแบบไม่ต้องกังวลเรื่องมือถือจะร้อนหรือว่าแบตจะหมด หรือว่าแบตจะเสื่อมประมาณนี้ผม ซึ่งผมก็ใช้เวลาอยู่กับคอมเยอะนะผม แล้วผมก็ไม่ค่อยได้เล่นมือถือไงเพราะว่าผมคิดว่าหน้าจอมันเล็กไปเราอยากมีมุมมองที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็สะดวกสบาย แต่ในมือถือก็สะดวกสบายในการที่เราอยู่ข้างนอกนะผม ก็คือมันก็คนละแบบคนละแนวกันนะผม ก็คืออันนี้ก็เป็นที่มาของการที่ว่าผมได้เล่น ROV ในคอมนั่นเองครับผม ส่วนความโกงที่ผมได้บอกในคลิปที่แล้วนะ มันก็ไม่ได้มีความโกงนะผม ที่ว่าจะมาเอาเปรียบคนเล่นในมือถืออย่างนี้ไม่มีนะผม แต่มันจะมีการตั้งค่าปุ่มลับที่ว่ากดให้อาจจะเร็วขึ้นอาจจะเร็วกว่ามีมือถือขึ้นเยอะเลยครับผม คลิปนี้ผมพูดกระตุกว่าพูดไม่ค่อยชัด คำทับกันก็ขอโทษกันด้วยนะผมเพราะว่าผมก็เป็นยูทูบเบอร์มือใหม่เนาะ เพิ่งจะมาทำ YouTube จริงจังนี่แหละ โอเค ในส่วนของการตั้งค่าใช่ไหม ผมกดมาที่รูปนี้นะ มันจะเป็นหน้าจอใหญ่อยู่นะเออหน้าจอใหญ่คุณก็กดตัว ออกมานะ ปุ่มออกก็คือปุ่ม อี เอส ซี ก็คือปุ่มออกนะ อยู่ปุ่มทางด้านซ้ายมือของคุณ แล้วก็ กดไปที่รูปคีย์บอร์ดเล็กๆนะ ขวามือ แล้วก็ในการตั้งค่าเนี่ยผมก็จะใช้เป็น ตัวอันนี้นะ อยู่ในแถบนี้นะ มาดูด้านซ้ายมือก็จะผมใช้เป็นแบบว่า เป็นดูที่เมาส์ผมนะสังเกตที่เมาส์ผมดีๆ ก็คือแบบว่าตัวบังคับปุ่มเนี่ย ที่ว่าเราใช้นิ้วโป้ง เคลื่อนกันในมือถือถ้าเปรียบเทียบอย่างนั้นนะ ผมจะใช้เป็นไอ้นี่สมาร์ทฝา A W A S D ตามนี้นะผมเดินหน้าถอยหลังเดินซ้ายขวาประมาณนี้ครับผม ก็คือมันค่อนข้างชินนะใช้อันนี้มันเหมือนว่าเราไปเล่นเกมอื่นมาส่วนใหญ่มันใช้นี้ใช่ปะล่ะเออเราก็ใช้นี้มันก็เหมาะดีครับผม แล้วก็ แซด เอ็กซ์ ผมตั้งค่าไว้ตรงนี้นะ แซด เอ็กซ์ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของที่มานะผมก็คือผมให้ลำดับการกดง่ายก่อนนะ ตัว Z เนี่ยจะเป็นตัวที่ว่าผมกด เลือกของที่ผมซื้อนะ ส่วนตัว X น่ะจะเป็นของชิ้นรองนะครับผม ก็คือจะประมาณนั้นเนาะ อันนี้ผมก็ไม่ได้เปิดของให้ดูนะ ว่าแบบมีของตรงไหน ส่วนในกระเป๋าเนี่ยเราจะเป็นปุ่มไหนก็ได้ แล้วแต่คุณเลยนะผม เดี๋ยวตรงนี้ค่อยคิดนะ เดี๋ยวก่อนนะผม ค่อยคิดแล้วกัน เดี๋ยวอธิบายตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้ผมก็จะใส่เป็นตัว text ไปเลยผม T A B อ่านว่า tips อันนี้ หากออกเสียงผิดก็ขออภัยกันด้วยนะผม อยู่ปุ่มข้างๆตัว Q นะผมเป็นปุ่มใหญ่นิดนึง แล้วก็นี่ก็เป็นปุ่มที่ว่าลองกันมาเลยครับผม ตัวชิปก็คือปุ่มชิปเลยนะ โอเค ปุ่ม Q ก็ไม่มีอะไรครับผมก็ตัว Q ก็ไอ้ตรง skill เนี่ย skill หนึ่ง skill สอง skill สามเนี่ยค่อนข้างมีความสำคัญ เราต้องเอาปุ่มที่มันถนัดที่มันใกล้เคียงกับปุ่มที่เดินซ้ายขวาของเรา ซึ่งในการเล่นในคอมถ้าเกิดคุณจะมาใช้เมาส์กดลากไปลากมาระหว่างกดตีธรรมดากด skill เนี่ยผมรับรองช้าแน่นอน ให้ตั้งค่าเป็น Q จะดีกว่า Q E R ก็ตามนั้น แล้วก็การตี creep ตีป้อมเนี่ยผมไม่ตั้งนะผมเดี๋ยวผมค่อยใช้เมาส์นะ แล้วก็ปุ่มตรงเนี้ยเปลี่ยนเป็น F ก็ได้ แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็น F มันจะมีปัญหาตรงที่ เวลาเรากดจะเดินขวาใช่ไหมแล้วเราต้องมากด F ด้วยเนี่ยมันค่อนข้างยากลำบากในการตีธรรมดา กดเป็น spacebar ก็ได้นะผม โอเค แล้วก็ในส่วนนี้นะ ในส่วนของนี่บอกไปแล้วนะคลิกกับป้อมนี่ผมใช้คลิกเมาส์เอานะผมง่ายดี ไม่สับสนด้วยผม แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะผมตั้งค่าเป็นอะไรก็ได้ ตรงนี้ผมไม่ค่อยได้กดนะ เอาปุ่มที่มันไกลๆหน่อยก็ได้เหรอ ปุ่มสี่เลยอ่ะ สี่ก็ได้ โอเค เอาเลขสี่ก็ได้ใกล้ๆกันดี ในส่วนนี้ผมใช้เป็น ตัว F ละกัน เพราะเวลาเรากดของเนี่ย เราจะไม่แบบว่ากดของตอนเวลาตอนบวกใช่ปะล่ะ แล้วปุ่ม F มันเป็นปุ่มที่ค่อนข้างที่จะใกล้กับปุ่มเดิน ซึ่งถ้าเกิดเราปุ่มเดิน ปุ่มเดินใช่ไหมเราเดินไปใช่ไหมเออ คือเราเดินไปแล้วเราตั้งค่าปุ่มตีธรรมดาเป็นปุ่ม F เนี่ย เวลาการคลิกเนี่ยมันอาจจะสับสนกันได้นะผม โอเค ผมก็ปั้ง spacebar ไปนะมือไปโดนหน่อย โอเค spacebar ไป ก็ไม่ใช่ปุ่ม F ดิ F เออ F ในส่วนนี้ก็ถ้าเกิดจะปรับก็ปรับกันได้นะผม แต่ผมคิดว่าผมจะปรับนะ เพราะเวลาผมกดชิปเนี่ย มันจะมีตัวอักษรแปลกๆขึ้นมาหน้าจอนะ คล้ายๆแบบเตือนเราอะไรสักอย่างประมาณนั้นนะผม ผมเกิดขึ้นนะ ผมถึงเวลานี้ผมผมก็เปลี่ยนเลยแล้วกัน ผมก็เป็นปุ่ม alternate หรือ control ก็ได้เอา control แล้วกันง่ายดี เวลาผมคร่อมคีย์บอร์ดใช่ไหม ไอ้ตรงส่วนหลัง ไอ้ตรงส่วนกลางมือเราสามารถแบบกดไปได้เลย เราไม่ต้องมาแบบใช้นิ้วมันค่อนข้างไวอยู่นะผม คือการตั้งค่านี่คือค่อนข้างดีนะ คือช่องแชทผมส่วนใหญ่ผมใช้เมาส์นะ แต่ว่าก็มาให้คนดูเห็นแล้วก็แบบตั้งค่าไปเลยแล้วกัน ไอ้ตรงนี้ผมไม่ค่อยเน้นนะ คือแบบว่าเราแบบแผนที่มันเท่านี้คือมันค่อนข้างเหลือเฟือแล้วแล้วนะ เราไม่จำเป็นต้องกดไปดูแล้วว่าใครอยู่ตรงไหนนะ มันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะ ไอ้ตรงรูปบวกนะ ตุ่มนี้เหรอ มันจะเป็นตัว C ก็ได้ผม ตัว C แต่ไอ้ตรงเนี้ยผมค่อนข้างที่จะแบบ คือใช้เมาส์เลือกอ่ะ ใช้เมาส์ดีกว่า ผมแนะนำนะในคอมนะ ไอ้ตรงบอกเพื่อนเวลาเราเล่น solo rank เราไม่ได้เปิดไมค์คุยใช่ไหม คิดว่าเราใช้เมาส์ดีกว่า ปกติผมใช้เมาส์นะ ไอ้เรื่องการตั้งค่านี่เราไม่ไม่ได้ไปยุ่งอยู่แล้วนะผม โอเค ก็ในเรื่องของสกอร์เหรอ นี่ก็แล้วแต่นะผมว่าจะกดดูไหม ผมกดบ่อยนะแบบว่าเวลาเวลาใครตายเยอะใครตายยังไง ผมเปลี่ยนเป็นตัว C ดีกว่าวะแล้วตรงนี้เปลี่ยนเป็นตัว V นะ เพราะว่าไอ้ตัวนี้ผมค่อนข้างที่จะกดบ่อยกว่าตัวนี้นะ เราเอาปุ่มที่มันใกล้ๆ แล้วเราต้องมากดนะ โอเค ไอ้ตรงคลิกธรรมดาเนี่ยก็คือให้ใช้เมาส์ไปเลยผม ถ้าเป็นไปได้ผมใช้เมาส์นะ ถ้าจังหวะมันไม่ได้ลนจริง จังหวะหาแบบหาเมาส์ไม่เจอเราไปกดอย่างอื่นมาเนี่ย ไปกดแบบ ให้เพื่อนเราถอยเนี่ย เออ หาเมาส์ไม่เจอกด spacebar ไปผม แล้วก็ค่อยมากดเมาส์ทีหลัง แล้วก็มันจะมีในส่วนของที่ว่าเรากดตัว C ใช่ไหมเรามันต้องมีการกดตัว C กลับ ซึ่งการกดตัว C กลับรอเดี๋ยวผมจะแบบ เอานี่ออกให้ดูนะ เอาออกก่อนนะ กดบันทึกไปก่อนนะ เออ แล้วก็กดตัว C นะ ผมกดตัว C นะ ผมไม่ได้กดเมาส์นะนี่ กดตัว C กดนี่จะเห็นตรงนี้ เออ จะเห็นตรงกากบาท มันต้องกดกากบาทออกด้วย เปลี่ยนเป็นตัว V ตัว V ซ้ำกับนี่ ตัวนี้เปลี่ยนเป็นตัว T แล้วกัน คือผมมีเมาส์ macro นะ ก็คือใครใช้เมาส์ macro ก็จะรู้นะ ว่าคือมันมีตัวแบบว่า เขาเรียกว่าตัวแบบว่าตัวข้างๆเมาส์นะมันจะใช้ได้สองตัวนะผมสองปุ่มอ่ะสองปุ่มเออสองปุ่ม ก็จะอยู่ตรงเมาส์ macro นะแต่ว่าผมเปรียบเทียบว่าผมเป็นเมาส์ธรรมดานะ ก็คือไม่ได้ยุ่งอะไรกับ macro นะ ก็คือสมมติว่าเป็นเมาส์ธรรมดาใช่ไหม ผมก็จะเปลี่ยนตรงนี้เป็นตัว ซี วี เออ กดดู เปลี่ยนตรงนี้เป็นตัวอะไร T แล้วกันอ่ะโอเค เปลี่ยนปุ่มใหม่นะ ประมาณนี้ครับผม โอเค เดี๋ยวไปลองกันเลยผม C V C V เห็นไหม เมาส์เมาส์ผมอยู่ตรงนี้นะ คนดู คนดูไม่ต้องดูเมาส์ผมนะ C V C V เห็นไหม ง่ายง่ายครับผม นี่ครับ ง่ายครับผม นี่ครับเล่นในคอมสะดวกสบาย ก็ประมาณนี้ผมก็ ก็จะประมาณนี้ผมก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะผม หากใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามกันด้วยนะผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะผม บ๊ายบาย